ด่วนๆมาแล้วหนุ่มนาหว้างวดที่แล้วเข้า03แอดแพนพารวยสาวสวนแตงฝ่าวเบิงฝ่าวหา lottery เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสปูสโคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์อีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะก็มาพอกันในรอบเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิงแนวทางดีๆกันเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของหนุ่มนาหว้าต่อโดยแนวทางแอดแพนพารวยต่อโดยแนวทางสาวสวนแตงตกท้ายโดยแนวทาง หวยไก่ป่าจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสกูสคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสกูสคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของหนุ่มนาหว้ากันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา16พฤษภาคมเพิ่นก็ให้เข้า เลขท้าย2ตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือ03ซึ่งอยู่ในชุดแนวทาง2ตัวล่างเนาะจ้ะแต่ว่าขึ้นบนเนาะพี่น้องนั่นก็คือ03เนาะจ้ะ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่1มิถุนายน2566กันต่อเลยจ้ะซึ่งหนุ่มนาหว้าเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะวิ่งล่างอยู่ที่หลัก3กับหลัก4เด้อพี่น้องเด้อวิ่งล่าง3กับ4ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข73 74 83 84จ้ะ73 74 83และ84วิ่งล่าง3กับ4เด้อพี่น้องเด้อ ไปต่อกันที่แนวทาง2ตัวบนเนาะจ้ะรัฐบาลไทย1มิถุนายน2ตัวบนเพิ่นก็ได้ให้มาตัวเลขไปที่67 68 61 87 88 81 07 08และ01เด้อพี่น้องเด้อแนวทาง2ตัวบนหนุ่มนาหว้าเนาะจ้ะ67 68 61 87 88 81 07 08และ01จ้ะแนวทางหนุ่มนาหว้าแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ๊ะงวดที่ผ่านมาให้เข้า2ตัวบน03มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดแพนพารวยกันต่อจากรัฐบาลไทย1มิถุนายน2566ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก8ได้อพี่น้องเด้อตัวเลขที่ให้มาก็มีหลัก0หลัก3หลัก8แล้วก็หลัก5เด่น8จ้ะ ชุด2ตัวที่จับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็คือ03 53 83และ85จ้ะ03 53 83และ85แนวทางแอดแพนพารวยสูตรใหม่ได้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของสาวสวนแตงกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย1มิถุนายน2506ชุด3โตที่ให้มาก็ได้แก่918 175 931 630และ957จ้ะต่อด้วยแนวทางชุด2โตให้ไปที่13 15 18 30 90 93และ97พี่น้องเด้อชุด2โต13 15 18 30 90 93และ97สาวสวนแตง มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะแนวทางหวยไก่ป่าเนาะจ้ะรัฐบาลไทย1มิถุนายน2566แนวทาง 100% เนาะจ้ะแนวทางชุด3โตบนที่ให้มาก็คือ970 971 709และ097จ้ะต่อด้วยชุด2โตล่างให้ไปที่55 56 25และ26เด้อพี่น้องเด้อ2ตัวล่าง55 56 25และ26แนวทางหวยไก่ป่าแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าเพราะว่าจะเป็นแนวทางหนุ่มนาหว้าซึ่งให้เขามาแรงงวดที่ผ่านมา03ต่อด้วยแนวทางแอดเพนพารวยสาวสวนแตงหวยไก่ป่าแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลใหม่เบิ่งแล้วพี่น้องก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันนะจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจั่งสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจั่งกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า